สวัสดีฮะคนดูทั้งหลายนะครับ ก็กลับมาอยู่กับ map Toilet Tower Defense อีกแล้วนะเออ comeback แล้วนะครับกับแบบนี้นะนะครับไม่ได้ลงคลิปแบบนี้ซะนานเลยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเอ่อติดธุระนะครับ สัปดาห์นี้นะติดธุระนิดนึง <laughs> นะครับก็คือเขามีติว ที แก ที แพดมาไงอ่านะครับสำหรับเด็กม หกนะครับอาทิตย์นี้เราก็อาจจะทำให้อะไรล่าช้าไปหมดเลยนะครับทั้งการลงคลิปอัดคลิปแล้วก็ stream นั่นเองนะ
Yes, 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 yes. Yes.
ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะล่าช้าขึ้นนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะเอาค่าก็เยอะๆเลย <laughs> นะครับ ก็มานะครับแบบนี้นะครับก็ได้อัปเดต ไอ เอ็น จี มานะแบบ ไอ เอ็น จี แบบพวกสุ่มป่ะเออนะครับนี่เลย ไอ เอ็น จี Event Update นะครับก็เป็นแบบ ไอ จี อ่ะเออเป็นพวกลูกเต๋าเป็นพวกสุ่มนะครับ แล้วก็จะมีนะครับอีเวนต์นี่เลยนะครับ ไอ เอ็น จี Shop นะ ซึ่งก็จะมีกล่องนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ก็ สอง ตัวเนี้ยเราตัดไปได้เลย <laughs> เรามาสนใจ สอง ตัวหลักๆตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวแรกนะครับชื่อว่า Titan Dice Cameraman นะครับ หรือว่า Titan ลูกเต๋านั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็เอ่อ Maid เหรอ <laughs> Maid Cameraman นะครับ ซึ่ง Titan Dice เนี่ยอยู่ในระดับ Godly นะครับ เป็น damage แอล อี นะครับ บวกกับ Splash นะครับ ดี เอส อยู่ที่ อุ้ยทำไม ดี เอส อยู่ที่แสนห้าไงทำไมมันแอบน้อยไปนะ <laughs> สักแสนแปดไหมหรอแบบแสนเจ็ดแสนแปดอันนี้แสนห้าอ่ะอาจจะแบบแอบน้อยเป็นนิดนึงนะครับ แล้วก็มี blast rate อยู่ที่แปดนะครับ rate อยู่ที่เจ็ดสิบนะ อืม โอเคนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ Maid Cameraman ตัวนี้เหมือนจะเป็นสาย support ปะเพราะว่านี่มันอยู่ที่แค่เก้าเท่าไหร่เก้าหมื่นเองนะครับ แต่ระยะก็ก็โอเคอยู่นะครับระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ มี slow ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็มี blast rate อยู่ที่ สิบห้า อ๋อโอเค ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะ slow ได้เยอะขึ้นนั่นเองเนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้นะ น่าสนใจอยู่นะครับ ซึ่ง Event ไอ จี เนี่ยก็จะมีค่าเงินใหม่นะครับ เป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยนะ เออพี่ขอเรียกว่าค่าเงินลูกเต๋านั่นเองนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับด่านใหม่นะครับ Dice World นะครับด่านลูกเต๋าเหรอ <laughs> วิแต่ดูแล้วแอบเท่อยู่นะ เออนะครับแบบอุ้ยให้มันมีใบ cover ด้วยวะ <laughs> อีเวนต์ cover ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะครับ อันนี้อีเวนต์ ไอ จี อ่ะนะครับ ก็ถ้าเล่นจบนะ เราก็จะได้รางวัลนะครับ เป็นลูกเต๋า สี่ร้อย นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ มีกี่ wave อ่ะ สี่สิบ wave นะครับถือว่าสั้นอยู่นะนะครับ ปกตินี่จะมีประมาณ ห้าสิบ wave อันนี้มีแค่ สี่สิบ wave เองนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปรีวิวนะครับในด่านนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็นะครับ สอง ตัวที่พี่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ไม่พ้นนี่เลย สอง ตัวนี้นะครับ Dice Cameraman นะครับ กับ Samurai Cameraman นั่นเองเนาะเออพี่บอกเลยว่า สอง ตัวนี้แม่งซื้อทีแอบแพงมากว่ะ หนักกระเป๋านะ เพราะว่าอยู่ที่ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับ ตัวสองตัว หมดที่ พันสองร้อย Robux นะ เออ นะครับ อ่ะ มาดูที่ Dice Cameraman นะครับ ตัวนี้มี damage splash นะครับ damage อยู่ที่ สองแสนหก ค่อนข้างจะบูมบ้ามอยู่นะ เออ นะครับ มี burst rate อยู่ที่ แปด นะครับ แล้วก็ rate อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ cooldown สองวินะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ แสนสาม นั่นเองเนาะ อ่า อันนี้เลยนะครับ Samurai Cameraman นะครับ มี damage นะครับ เป็น piercing นะเจาะเกาะแบบชิวๆๆเลยอ่ะ อ๋อ ปรับเจาะเกาะเลย เอามูรามุสามาปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยติดคอเลย อ่ะนะครับ damage อยู่ที่แสนสามนะครับ rate อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับ แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่แสนสามเท่ากันเลยนะ เออสองตัวนี้ ดี พี เอส เท่ากันเลยนะครับ แต่ damage ห่างกัน สอง เท่าอ่ะ เออ นะครับ ก็ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นเสียเวลานะ เออ นะครับ แล้วก็บอกข่าวดีนะครับ นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ติดตามแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรอะใครที่รอพี่นะครับ กลับมาเล่นแบบนี้ก็คือ อ่ะนะครับ แล้วก็อาจจะบอกข่าวดีนะครับสำหรับใครนะครับที่รอให้พี่เล่นแบบนี้นะครับ หรือว่ากลับมาไลฟ์แบบนี้นะ ก็อาจจะกลับมานะครับ comeback มาเล่นเยอะขึ้นนั่นเองเนาะเออปกตินะครับพี่จะอ่าเอาแค่ตัวแบบพวกตัวใน shop มารีวิวใช่ไหมอ่านะครับแต่พี่อาจจะกลับมารีวิวนะครับพวกตัวอีเวนต์มากขึ้น อาจจะกลับมาเล่นอีเวนต์มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มันว่างอ่ะ <laughs> ต้องย้ำเลยว่าช่วงนี้ว่างนะครับ เพราะว่า อ่ามหกเทอมสองเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยทำอะไรแล้วเนาะเออแต่ก็อาจจะแอบวุ่นๆนิดนึงนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมากเลยนะครับ ในเทอมสองนะครับที่แบบไม่ใช่การเรียนอะแต่เป็นการสมัครเรียนมากกว่านะครับอ่ะนะครับ ประมาณนี้เนาะไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียน <laughs> เริ่มเรียนอะไร เราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ Let's go ตรงนี้เลยร้าน Bew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ มาฮะทุกคนก็อาจจะขอเปลี่ยนสถานที่ในการรีวิวสักเล็กน้อยนะ พอดีพี่เข้าไปลองในโหมดนั้นนะนะ <laughs> มันเป็นโหมด ไอ เอ็น จี อ่ะ เออ โหมดสุ่มตัวเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็กลับมาสู่บ้านเก่าเราดีกว่า <laughs> Toilet City บ้านเก่าบ้านรักของเรานะครับ ก็มาเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนละกันนะ เพราะว่าเสียงแม่งโคตรดัง <laughs> รับไม่ได้เสียงเลเซอร์ดังเกินนะครับ นะครับ Dice Cameraman ของเรานะ เออ มาพร้อมกับโล่ สิบห้า อันนะครับ ส่วน skill ของพี่ไดนะครับ ก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะครับ อย่างนี้เลย อ่า นี่นะครับ เป็นการทอยลูกเต๋านะ คือถ้าได้เลขเยอะนะครับ ก็ damage ก็จะเยอะ แต่ถ้าเกลือหน่อยก็ damage ก็จะน้อยนะครับ เข้าใจง่ายๆประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ ส่วนอ่าโมเดลพี่แกเนี่ยเป็นสีทองนะครับ หน้าก็จะเป็นลูกเต๋า อันนี้คือลูกเต๋า ยี่สิบ ด้านปะที่แบบใช้เล่นในแบบ ดี แอนด์ ดี อ่ะ Dungeons and Dragons ปะเออใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอ่าแถบโซนเอเชียเราเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกาซะส่วนใหญ่นะ เออนะครับ <coughs> มานะครับ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ ใช้ตามเกรดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ บวก damage อีก ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ อัปเกรดปุ๊บนะครับ นี่เลยนะครับ พออัพขั้นนี้นะครับ พี่แกก็จะทอยลูกเต๋านะครับ เพิ่มเป็น สอง ลูกแล้วนะ เออ นะครับ แบบ damage เบิ่มๆไงอีกสิบเอ็ด อันนี้จะมีอยู่นะ <laughs> อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ก็จะบวก damage อีก แสนเก้าหมื่น นะครับ แล้วก็บวก rate ยี่สิบ อันนี้คือกะมาขั้นสุดท้ายเลยไหมเนี่ย อัปเกรดไปปุ๊บ โอเค <laughs> รู้เรื่อง มีแค่เลเวลสามเหรอ หู max เลย <laughs> โอเค เข้าใจได้ครับพี่ อ่ะ อุ๊ย แต่ขั้นนี้เพิ่มมาเป็นสี่ลูกเลยนะ เห็นปะเนี่ย พี่แกพูดพูดเสาแบบสี่ลูกอะ มันจะได้เท่าไหร่อ่ะ หกสี่ยี่สิบสี่ โอ้โห damage เบิ่มๆเลยนะ ยี่สิบสี่ นะครับ พี่แก อ่า ทุนเดิมเนี่ย ตีเป็น splash ใช่ไหมอ่า มันก็ตีมันแบบหมู่อยู่แล้วอะแต่ rate แค่แปดอะ <laughs> เห็นปะ rate มันแค่แปดเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะวงแค่เนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ย เออ นะครับ วงแค่เนี้ย ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคไหมอะ เพราะว่า damage พี่แกก็เบิ่มอยู่นะครับ แถม rate นี้ก็ ก็ทั้ง map อะ <laughs> ก็ทั้ง map ก็ได้อยู่นะครับ อ่ะ มารวดเร็วนะครับ มาตัวต่อไปกันดีกว่า ก็คือซามูไรนี่เลย ตัวนี้พี่อยากเอามาเล่นมาก เพราะว่าโมเดลโคตรเท่นะครับ นี่เลย เอ้ย มีเสียงเอฟเฟกต์ฟันด้วยว่ะ เออ นะครับ แต่พี่เพิ่งสังเกต ตัวนี้ไม่มี sound effect เลยอะ <laughs> คือแบบพี่แกแบบใช้เหมือนจะเป็นสายเอออะไรนะ ฟ้าผ่าแบบเห็นปะสายฟ้านะครับ แต่ไม่มี sound effect ได้ไงวะ <laughs> แบบเสียงฟ้าผ่าหน่อยก็ดี ฮัลโหลเกม <laughs> ไม่มี sound effect ให้กับพี่ตัวนี้เลยวะ <laughs> เศร้าจัดนะครับ อ่ะนะแต่มาดูที่พี่ซามูไรสุดเท่ของเรานะครับ อืม ตัวนี้ตัวอวยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมดาบสีฟ้าด้วยนะครับ เนี่ยปานราลีชัดๆ ดูก็รู้ว่าโหเฮงพระเอก <laughs> อ่ะขั้นแรกนะครับ ใช้ตามอัปเกรดอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ ก็บวก damage นะครับ อีก สองหมื่น บวก rate อีก สิบ นะครับ อัปเกรดปุ๊บ อ่า โอเคนะครับ พุ่งไปจิ้มอย่างเดียวเลยนะครับ พี่แกก็มากับโล่ สิบห้า อันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับจบตัวพี่ Dice Cameraman ของเราเลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้ตามอัปเกรดอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะครับก็จะบวก damage อีก สองหมื่น นะครับบวก rate อีกสิบนะครับอัพไปปุ๊บ เอ้ยมีแบบเกาะนี่ไงเกาะที่แขนมาแล้วนะครับเออแบบสมกับเป็นซามูไรไงอ่านะครับแต่หมวกยังไม่มีนะเออนะครับขั้นต่อไปนะครับก็ใช้ตามเกรดอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับบวก damage สามหมื่น นะครับบวก rate อีกสิบอัพไปปุ๊บนะครับ มีมีมีเกาะมาเพิ่มใช่ไหมเออแบบเกาะสมัยแบบญี่ปุ่นอ่ะพี่ไม่รู้มันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> พอดีว่าพี่ไม่ค่อยดูแบบหนังญี่ปุ่นเยอะอ่ะเออนะครับไม่รู้ว่ามันมันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแต่แบบมือพิฆาตซันโตคันโตอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้ละ เออนั่นเคยพี่ดูอยู่แต่พี่แบบไม่แน่ใจอันนี้มันเรียกว่าชุดเกราะอะไรนะครับ ขั้นต่อไปนะก็ใช้ตามอัปเกรดอยู่ที่ สองพัน สองพันอะไร สองหมื่นสี่พัน นะครับก็จะบวก damage อีก สามหมื่น นะครับบวก rate อีกสิบนะอัพอะไรปุ๊บนะครับอุ้ยถือว่าพี่แกนี่อัพค่าได้เยอะอยู่นะอ๋อนะครับ อ๋อแต่รู้สึกว่า เป็น damage damage เดี่ยวใช่ไหม ตีเป็นแบบเดี่ยวอ่ะเออนะครับแต่พี่แกตีเจาะเกาะไม่ใช่หรอ อ่ะงงอ่ะ <laughs> น่าจะเจาะเกาะแหละเออน่าจะตีทะลุอ่ะเออตีเป็น piercing นะครับน่าจะทะลุอยู่แหละเออนะครับ ค่าต่อไปนะครับใช้ตามเกรดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับก็จะบวก damage สามหมื่น อ่ะอันนี้พี่ยังไม่กดอัพหรออ๋อเงินไม่พอ <laughs> โอเคนะครับตามแล้วนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะเฮ้ย เท่นะทำมาเล่นไปนะครับแถมแกตีเป็น piercing ใช่ไหมแสดงว่าต้องวางทางตรงอ่ะถึงจะคุ้มนะครับเนี่ยทางตรงประมาณเนี้ยเออนะครับประมาณเนี้ย เนี่ยให้มันตีแบบตรงเนี้ยเออนะครับคุ้มอยู่นะแต่ถ้าแบบเป็นทางโคตรเคี้ยวหน่อยพี่แกก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยตีเป็น piercing อ่ะเออนะครับแบบมันต้องเป็นทางตรงอ่ะถึงจะได้เปรียบนะครับพูดง่ายๆก็คือพี่แกตีเป็นลายอ่ะ <laughs> ลาย เอ แอล อี นะครับเข้าใจง่ายๆเลยนะเออนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับสองตัวนะครับ Exclusive ใหม่นะครับสำหรับพี่ Dice Cameraman กับพี่ Samurai Cameraman นะก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ไหมเออนะครับแต่ส่วนตัวนะพี่เอียงไปทางพี่ Dice Cameraman ดีกว่าวะ <laughs> มันมันมันแบบมันรู้สึกว่า skill มันมีประโยชน์กว่านะ <laughs> เพราะว่าแบบอย่างพี่ซามูไรอย่างเงี้ยเพราะว่าค่าวางพี่แกอยู่ที่ สี่พัน เลยนะค่าวางแอบแพงไม่แอบแพงหรอกแพงเลยอ่ะ สี่พัน อ่ะเออนะครับกว่าจะวางได้ก็กลางเกมเลยอ่ะเออนะครับแพงไปหน่อยนะส่วนพี่ได้เนี่ยค่าวางแค่แปดร้อยนะเออนะครับเล่นแบบต้นเกมกลางเกมได้สบายสบายเลยนะครับ อ่ะทุกคนมีความเห็นยังไงครับกับสำหรับอ่าพี่สองตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เองนะครับอ่าคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะครับเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับติดปัญหานิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูจนจบคลิปก็ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Audio Jungle.